การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี การติดตาม ตรวจสอบและนิเทศการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่ ปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 โรงเรียนบ้านหนองงูเหลือม ปรชารัฐบำรุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 1 โรงเรียนบ้านหนองงูเหลือม ปรชารัฐบำรุง บริหารงานโดยนายสืบพงษ์ คนหลัก ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 31 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ครูจำนวน 24 คน ลูกจ้างชั่วคราว 6 คน นักเรียนจำนวน 486 คน ห้องเรียนจำนวน 20 ห้อง งานบริหารงานวิชาการ ด้านการบริหารงานวิชาการ มีการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพวิชาการและแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยเน้นกระบวนการ PDCA บนกรอบของ One Up Model ซึ่งประกอบไปด้วย O คือ Opportunity Learning Strategic มีการกำหนดยุทธศาสตร์โอกาสในการเรียนรู้ N คือ Network Learning การมีส่วนร่วม การมอบหมายงาน การสร้างเครือข่ายความรู้ ความเข้าใจกับบุคลากรทุกฝ่าย E คือ Evaluation การวัดการประเมินผลที่หลากหลาย U คือ Unity ความเป็นหนึ่งเดียวการจัดการศึกษาสู่ความสำเร็จ P คือ Participative Management การมีส่วนร่วม การรับผิดชอบร่วมกัน และความรับผิดชอบในหน้าที่ ใช้มาตรฐานการศึกษาในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อให้การจัดการศึกษาสอดคล้องกับบริบทสถานศึกษา ส่งเสริมคุณภาพผู้เรียนตามศักยภาพและตามความเหมาะสม ด้วยกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนที่หลากหลาย มีการติดตามนักเรียนที่มีปัญหา โดยมีนโยบายการเยี่ยมบ้าน 100% เพื่อรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล และส่งเสริมทักษะอาชีพให้กับผู้เรียนในภาควิชาการลงสู่อาชีพ และส่งเสริมให้ครู บุคลากรทางการศึกษาใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนครบทุกระดับชั้น จัดทำฐานข้อมูลที่มีคุณภาพและผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านระบบ DMC และระบบ SchoolMIS มีการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก เพื่อส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างเป็นระบบ จัดการยกระดับผลสัมฤทธิ์ RT ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เพื่อให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ตามช่วงวัย การวัดผลสัมฤทธิ์การทดสอบความสามารถผู้เรียนในระดับชาติ NT ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ซึ่งผลปรากฏว่าสูงกว่าระดับประเทศ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ONET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยมีผลสูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชา และนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองงูเหลือม ประชารัฐบำรุง ได้รับการศึกษาต่อ 100% ผลงานที่เกิดขึ้นในรอบปีการศึกษา ดังนี้ ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ITA ระดับ AA คะแนน 99.53 รางวัล O-Book Awards ระดับชาติ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอนสถานศึกษายอดเยี่ยม ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมในสถานศึกษาขยายโอกาสทางการศึกษา ลูกจ้างยอดเยี่ยมในสถานศึกษาขยายโอกาสทางการศึกษา รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ผลการคัดเลือกการประกวดโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติเยาวชนไทยทำดี ถวายในหลวง ระดับยอดเยี่ยม รางวัลการแข่งขันกีฬาจานร่อนเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย รับรางวัลวันครู รางวัลประเมินสถานศึกษาคุณภาพ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 ระดับยอดเยี่ยม ผลการจัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นกับหลักสูตรสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัย รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา รางวัลศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 70 ระดับชาติ ดังนี้ รางวัลเหรียญทองแดง อันดับที่ 22 การแข่งขันเครื่องบินพลังยางประเภทบินนาน3มิติ 3D ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลเหรียญเงิน อันดับที่ 42 การแข่งขันการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น Comic Strip ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลเหรียญเงิน อันดับที่ 10 การประกวดผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลเข้าร่วม อันดับที่ 54 การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลเหรียญทอง อันดับที่ 36 การประกวดเล่านิทานคุณธรรมระดับมัธยมศึกษาตอนต้น งานบริหารงานงบประมาณ สถานศึกษามีการจัดทำแผนงบประมาณ โดยเปิดโอกาสให้ครูและบุคลากรมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติในรูปแบบของโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์เป้าหมาย และจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการดำเนินงานตามแผนงบประมาณอย่างเป็นระบบ โดยคำนึงถึงประสิทธิภาพ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษาโดยยึดหลักโปร่งใสถูกต้องตรวจสอบได้ มีการจัดเก็บและรายงานผลโดยใช้ระบบสารสนเทศ e-budget มีทะเบียนคุมพัสดุจัดซื้อจัดจ้างผ่านระบบ EGP ตามระเบียบกระทรวงการคลัง มีการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายเพื่อช่วยในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เช่น การจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียน ได้รับการเงินสนับสนุนอาหารกลางวันจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองงูเหลือม ได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองงูเหลือม และรพสต.มาให้บริการด้านสุขภาพแก่นักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง งานบริหารงานบุคคล การจัดทำแผนวางแผนในการดำเนินงานจัดทำคู่มือการบริหารงานบุคคล และดำเนินงานตามแผนบริหารงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษาด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการวัดประเมินผลส่งเสริมการพัฒนา มีการสรรหาบุคลากรให้เพียงพอต่อการจัดการเรียนการสอนตรงตามวิชาเอก มีการมอบหมายงานและดำเนินงานตามแผนงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพและประโยชน์สูงสุดของสถานศึกษา จนบุคลากรได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติครูดีศรีเมืองนครปฐม มีการส่งเสริมการพัฒนาวิทยาฐานะให้สูงขึ้นอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำความรู้ไปส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องเต็มความสามารถ ครูได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญจักรพรรดิมาลา งานบริหารงานทั่วไป สถานศึกษาได้บริหารงานทั่วไป โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน การจัดทำแผนบริหารงานทั่วไป และดำเนินงานตามแผนที่วางเอาไว้ได้อย่างเป็นระบบ เน้นการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมให้สะอาดร่มรื่นปลอดภัย โดยมุ่งเน้นพัฒนาการความปลอดภัยให้กับผู้เรียนครู และบุคลากรด้านการศึกษาจากภัยพิบัติและภัยอันตรายทุกรูปแบบ รวมถึงการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการมีสุขภาวะที่ดี โดยมีช่องทางการแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน 100% มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบจนได้รับรางวัล โอบอกระดับชาติสถานศึกษายอดเยี่ยมด้านการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และสถานศึกษาสีขาวดีเด่น ระดับเพชร สรุปกิจกรรมน่าสนใจในรอบปีการศึกษา กิจกรรม Project Approach ระดับอนุบาล กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์
และการทดลอง เด็กหญิงพราว เธอมีอะไรนำมาแสดงให้เพื่อนๆได้ดู
พิธีมอบประกาศนียบัตรนักเรียนจบการศึกษา กีฬากลุ่มปฐมนคร
Yeah, you can be the greatest, you can be the best. You can be the King Kong banging on your chest.
You could beat the world, you could beat the war. You could talk to God, go banging on his door.
You can throw your hands up, you can beat the clock. You can move a mountain.
กีฬาสีภายในบ้านงูเกม ปีการศึกษา 2566
ค่ะวันนี้นะคะกีฬาสีโรงเรียนบ้านหนองงูเหลือมประชารัฐบำรุงนะคะ
กิจกรรม Open House เปิดบ้านงู
มีส่วนเกี่ยวข้องให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
เรียนท่านผอ.สืบพงษ์พลหลัก
ช่องทางการติดตาม Facebook YouTube